เฮ้ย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 เย็ดเค หันมามองเลยกูถ่ายวิดีโอแล้ว
ไปนั่งถ่ายตรงนู้นเดี๋ยวไปมุมนู้นไปมุมนู้นนั่งนั่งโซฟาเดี๋ยวไปถ่าย
นี่นะครับบิ๊กซีนะครับแม่งฉลองได้มาแปดร้อยให้นักร้องไปสองร้อยเหลืออีกฮะ
หกร้อย
เหลือหกร้อย
ไอสัตว์บอกเลขไม่ถูกเลย
มัวมัวมัวเย็ดเคแม่งเวลามาไม่ยอมบอกด้วยว่าจะมานึกว่ามาพรุ่งนี้
เอากูจะมาวันนี้ลืมถาม
นี่นะครับ
แล้วมันบอกมันนี่มึงบอกมึงคุยกับเฟซกับมันบอก
นี่เออนี่ผมนะครับ
แล้วจะอยู่ไม่บอกไหม
โอเค มอง
มานี่มานี่
ในเฟซก็ไม่ยอมบอกกูนั่งรออยู่
เอานี่นะครับนี่ครับมือเบสมือเบสทำเปลนนะ
นี่นะครับ เดี๋ยว
เลขความ
เอ้ยแบงแบงแบงใส่นี่ด้วยเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าล่วงขึ้นมากู
ผู้หญิงนะห้าหนึ่งห้าไหม เฮ้ยไปเดี๋ยวห้าหนึ่งห้าใช่ไหม
ฮะ ฮะ
ไปฟิโน่เดี๋ยวห้าหนึ่งห้า
เออห้าหนึ่งห้า
มึงหันไปรอบๆมึงดิมึงจะดูคนเดียวไอ้นัทอะไรนู้น
นี่ครับ
น่ารักอ่ะเอ้ยไป
นี่นะครับพนักงานน่ารักนะ
ไปดูสาวบิ๊กซีดีกว่า
เออเออเดี๋ยวเดี๋ยวกูรู้แล้วกูจะถ่ายใคร
นี่นะ
ถ่ายสาวบิ๊กซี
ไอ้ที่ว่า
บิ๊กซี
ตอนนี้นะครับอย่าบอกใครนะครับผม
ครับ
เอ่อมือกีตาร์เรานะครับผมตอนนี้คนนี้นะครับคนนี้นะครับ
ครับครับ
เอ่อคนข้างหน้านู้นครับ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
คือคือผมไม่อยากบอกใครเลยนี่จริงๆนี่
อย่าบอก
ข้างหน้านู้นครับมือ
ตัวไอ้คน
มือกีตาร์เรานะครับเขาแอบชอบครับ
นั่งนิ่งๆนั่งนิ่งๆอยู่เฉยๆได้อยู่
เดี๋ยวผมกะว่าจะไปเชียวเออ
นู่นนั่งอยู่นู่นนู่น
จีบให้ไอ้ยิดเคแม่งใช่ด้วยกูซูมเลยทีนี้
ไหนอ่ะไหนอ่ะ
กูซูมกูซูมกูซูมเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้เหี้ยโฟกัสโฟกัสโฟกัส โฟกัสโฟกัส
เบาๆเบา
แม่งไม่โฟกัสให้กูด้วย
เบาๆวิทย์ไอ้คนนะคน
ไม่ได้ครับนี่คือรายการ
เสียคนดัง
กูนะครับนี่ครับมือกีตาร์ครับมือกีตาร์ฟองสบู่ครับมือกลองครับผม มึงจะบังทำไมมือกลองมือ
น้องแว่นน้องแว่น
มือกีตาร์
น้องแว่นน้องแว่นน้องแว่นครับ
กีตาร์ถอดนะครับมือคีย์บอร์ดครับโดนด่านะครับ
มึงรู้กันแค่นี้เกี่ยวกันแค่นี้
บอกแล้วโดนฉายามือกองน้องแว่นนะครับน้องแว่น
วันนี้ครับ น้องเว้นครับโดนด่าทั้งวันแล้วครับ
เฮ้ยอย่าเสียงดัง
ผ่านแล้วบอกบอก
ว่าเสียงมากกว่าล่ะ
เฮ้ยมี
กูจะเท่กูถ่ายถ่ายมั่วมือ
ฉันว่า
กูถ่ายมั่ว เขาว่ามองอะไรมึงได้ยินไหม
เชื่อ
เออ
เขาคุยกับเขาไม่ว่าไหม
โอ้ยเท่แม่งน่ารักเหมือนกัน
น่ารักเนาะ
เออเฮียผมสวย
เหมือนลาวตอนแรกตอนแรกแต่งหน้าไม่สวยเลย ยิดขี้กูลืมกูต้องเรียนลืมชิบหาย นี่นะครับนี่ครับจุ้มของเล่นไม่รู้แม่งโดนด่าไหมเดี๋ยวกูเอากล้องมาถ่ายเนี่ย
เกี่ยวกับดนตรีเกี่ยวกับการขายอะไรพวกเนี้ย
นี่นะครับ
เดินชนก็มาเดินชน
งั้นแค่นี้ก่อนนะครับผมเดี๋ยวขอแดกของก่อนฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวครับเดี๋ยวครับ เดี๋ยวครับถ่ายถ่ายรถถ่ายรถ นี่นะครับ
นี่ครับ
รถรถในอนาคตของวงฟองสบู่
ไม่ครับไม่ครับเออพวกเรามาจอดไว้ครับ ไม่อันนี้พวกเราขายนะครับผมเบื่อผมเบื่อ
มานั่นก็กูจะเดินทะลุออกข้างหลังเขา
ครับ
ทางนู้นมาทาง
อ่านะครับนู้นครับแม่งจะเล่นเกมแล้วครับแม่งมันแล้วมันอารมณ์แล้วเฮ้ยกูลืมพาเป๋าตัง กูลืมเป๋าตังมิมเป๋าตังเราอยู่ห้องมิมไหมเอออยู่หลังมิม ไม่เป็นไร มาโซนเกมมึงเล่นอะไรล่ะ
ไม่นี่เออ พาอะไรกลับบ้านมั้ง
พาอะไรกลับบ้านมาดู
ฮะ ไม่ซูมกู
ดูนะครับดูครับถ่ายถ่ายครับถ่ายครับเดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายครับนั่นนะครับนั่นนะครับกระเทยร้านนั้นนะครับไอ้ตูน
เนี่ย เนี่ย
ถ่ายคน
มือเบสเราชอบนะครับ
ถ่าย
เอ้ยไม่ใช่
ถ่ายคนผมยาว
นี่นะครับมือกล้องก็นะฮะยึดที่ไหม
นี่นะครับเราปามือเบนมาครับเฮ้ยนี่ครับ
ไอ้บ้าแม่งจะบัง จะบังทำควยอะไร นี่ครับเดินรอบเวียนบิ๊กซีแล้วครับ
ใครแน่
เอ่อวันนี้นะครับเราจะมาทำอะไรกันบ้างครับคุณออฟครับช่วยบอกทีครับ
แดกไก่ทอด
มากิน KFC ครับผม
โอเค
พอดีว่าจบไปจากการแข่งขันบีดีต้องโชว์ก็เลย
วันนี้วันรวยรวยครับรวย
โอ
มาเลี้ยงฉลองกันที่นี่
ได้ทุน
โอเคครับโอเคครับ
แต่ตอนนี้ที่ว่ามันเดินกันเนี่ยก็คือว่าไก่ยังเข้าไม่เสร็จแล้วโทษมากเลยนะ
การ ศึกษามา
KFC นี่โอ้ยไม่แย่
ที่เหลือ
ไม่ครับไม่ครับคือต้องเข้าใจครับคนเขาคนเยอะเพิ่ง
คนเยอะแยะเพิ่งเปิดใหม่
ทำไมแม็ก
เปิดใหม่มันเฮอครับมันเฮอ
อันนี้อันนี้
แล้วทำไมพวกมึงต้องเดินเบียดกูครับไม่เข้าใจครับผม
ทำไมเขา ทำไมเขาไม่มีแม็ก
นะครับช่วงนี้คือรายการสัมภาษณ์
ผมไม่ได้ ผู้ผู้จัดการ
ยังไปหน่อย
สัมภาษณ์
สัมภาษณ์ชิวๆครับเย็บแม่งแม่งโหดอ่ะแม่งสัมภาษณ์ชิวๆจบ
รายการ รายการสัมภาษณ์
อุ้ยเหี้ย กูทำหลุดอี
ทำไมต้องถ่ายแต่กูวะกูไม่เข้าใจเลย
เกือบแล้วมั้ง
กูก็ไม่รู้เห็นมึงอยู่หน้ากับเพื่อนแล้วมันง่ายกว่าการในการถ่ายทำ เนี่ยครับแม่งเดินเก๊กครับรู้รองเท้าแม่งรองเท้าแม่ง
มากูถ่ายมึงมั้ง กูถ่ายมึงแนวปะล่ะ
โอ้ยรองเท้ามึงใส่รองเท้าเดิมเลย
เอ้ยออฟไอ้แบงค์มึงใส่ด้วยกูบอกมึงใส่
เขาถ่ายถึงรองเท้ายันหัวยันรองเท้า
แนวปะล่ะ นี่ครับมึงถ่ายก่อนนะ
ดูดูนะครับรองเท้ามือกองเราเท่ระเบิดไปเลย
เนี่ยกูเนี่ยเหยียบกระเดื่องมาร้อยเจ็ดเจ็ดด้านหนามาโอ้โหเหยียบวันเนี้ยวันแรกอะไรนะ
นี่นะครับคนนี้เราไม่เคยเห็นหน้ามาก่อน
แล้วครับจะ
อะไรวะออฟเลย
ได้แล้วครับมือกล้องแล้วครับ
มือเบสนะครับ
เป็นแต่กล้องมือกล้อง
ร้านเกือกกับร้านเกือก
เราขอ
นี่หยุดพักยังไงหยุดพักเลยเดี๋ยวไปถ่ายต่อ
หยุดพักเหรอ <laughs> ไม่ได้ พักไม่ได้วะ นอกจากแบบหยุดแล้วก็ค่อยไปถ่ายใหม่อีกรอบนึงค่อยถ่ายใหม่ก็ได้ เออ
เดี๋ยว
หยุดไปก่อนแล้วค่อยไปถ่ายใหม่
ครับครับ
เดี๋ยวแบตจะหมดเร็วครับไม่ใช่อะไรครับ
นี่นะครับ
จะไม่ได้แท่นั่งถ่าย
มือคีย์บอร์ดเราสังเกตปากให้ดีครับปากเขาเป็นเอกลักษณ์ฟันเหยินนะครับวันนี้เขาโดนด่าไม่เขา
โดนด่าครับ
ไม่ค่อยเนียนหรอกยัดเค้กไม่กูแนว
เศร้าเลย มือเบสบ้าครับมือเบสบ้าดู
ล็อกครับคุณล็อกธรรมดาครับ
ถ่ายเกงมันถ่ายเกงมัน
เรื่องเองมือเบส
สวยเชียว
แวว
คิ้วเชียว
เป็นไงเก่งมึง
ดูชุดมือเบสเราเท่ระเบิดไป
แวว
เก
เลย
นี่ครับ
งพวกเรายังไม่เคยเปลี่ยนเลยครับไม่เปลี่ยนเลยทุกอย่าง
นี่นี่ครับ หันมากล้องมา
ไอ้มินเปลี่ยนแล้ว
โอ้ยมีเปลี่ยนบ้าง
นี่ครับเสื้อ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 แฟนซื้อให้ครับ
เอาเสื้อแฟนได้ครับ
ช่างแม่งเถอะครับ
มีแฟนด้วยครับ
ไม่มีครับเออมีครับ
ได้ข่าวแฟนตายไปแล้วอาทิตย์ที่แล้ว
อ่าลงลงแน่ครับ
ไอ้เหี้ยโอ้โหอีกตีนตีน
เดี๋ยวเรา
กูเดินมารอบนึงแล้วไม่รู้ KFC ได้ยัง
จริงดิออฟหวน
เอาละครับเข้าร้านแล้ว
เข้าร้านแล้วครับผมต้องปิดครับเดี๋ยวไม่งั้นแม่งโดนโดนฟ้อง <laughs> ไปถ่าย